ชายคนนี้กำลังเดินเล่นอยู่บนถนน จู่ๆก็มีอันธพาลปาระเบิดใส่เขา เขารับมันได้ทัน และเริ่มนับ 1-3 ในใจ จากนั้นเขาก็โยนระเบิดกลับคืน แต่ระเบิดนั้นกลับเด้งมาและระเบิดใส่เขา เขาสะดุ้งตื่นทันที แต่แท้จริงแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เป็นแค่ความฝัน ในทุกๆวันเขาจะแต่งกายเหมือนเดิม ออกไปข้างนอกและถูกยิงเข้าที่หัว และฟื้นขึ้นมาตามปกติราวกับไม่เคยเป็นอะไร คราวนี้เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งบนถนน เขาตกหลุมรักเธอ และอยากทำความรู้จัก เขาจึงตัดสินใจเดินตามเธอไป แต่ก่อนที่จะได้พูดคุยกัน รถไฟก็พุ่งมาชนทำให้เขาตายในทันที แต่ไม่ว่าจะกี่ครั้งเขาก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ได้เสมอ เพราะเขาไม่ใช่คนจริง ๆ เขาเป็นแค่ตัวประกอบภายในเกม ชีวิตของเขาถูกตั้งโปรแกรมไว้เหมือนเดิมทุกวัน และในทุกๆเช้า เขาจะใส่เสื้อเชิ้ตสีฟ้า ดื่มกาแฟแก้วเดิมจากร้านเดิม แล้วเดินทางไปทำงานที่ธนาคาร เขาเริ่มคุ้นเคยกับการที่ธนาคารถูกปล้น เพราะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเขา และเขามักจะนอนรอให้เหตุการณ์ผ่านไป แต่วันหนึ่ง เขาเห็นผู้หญิงคนเดิมในเหตุการณ์บุกปล้น และรู้สึกว่าอยากเข้าไปหา แม้จะถูกเตือนว่าอย่ามีปัญหากับผู้เล่น โดยเฉพาะคนที่ใส่แว่น แต่เขาไม่อยากพลาดโอกาสนี้ เขาจึงลุกขึ้นยืนและมุ่งตรงไปที่โจรคนนั้น เขาพยายามแย่งแว่นจากโจรแต่กลับถูกทำร้าย เมื่อหญิงสาวที่เขาหลงรักกำลังจะเดินจากไป เขากลับพยายามอีกครั้ง คราวนี้เขาแย่งปืนจากมือของโจร แต่กลับพลาดยิงไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ทันทีที่โจรคนนั้นเสียชีวิต เขาก็หยิบแว่นของโจรมาใส่ ทันใดนั้น เขามองเห็นโลกในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เมืองเต็มไปด้วยอาวุธ และทรัพยากรต่างๆ แบบในเกม เมื่อเขาแตะไอเทมชุดปฐมพยาบาล ร่างกายของเขาก็ฟื้นตัวเต็มที่ทันที และเขาก็ยังสามารถขโมยเงินของผู้เล่นอื่นๆ ภายในเกม เขารู้สึกตื่นเต้นมาก และตัดสินใจตามหาหญิงสาวคนนั้น ขณะที่เขากำลังจะข้ามรางรถไฟ เขาถอดแว่นตาออกทำให้เกือบถูกรถไฟชน ต่อมาตำรวจภายในเกมก็เริ่มตามล่าเขา เพราะเจ้าของเกมได้รับรายงานว่า NPC ตัวหนึ่งกำลังละเมิดกฎของเกม และรบกวนผู้เล่นคนอื่นๆ พวกเขาจึงตัดสินใจไล่ล่าและกำจัดเขา ชายคนนี้พยายามหนีเอาตัวรอด ในขณะที่เขากำลังวิ่ง เขาเห็นปุ่มบนรองเท้า และพยายามกดมั่วไปเรื่อยๆ ทันใดนั้น เขาถูกยกตัวลอยขึ้นกลางอากาศ ก่อนจะคว้าบันไดเชือกที่ห้อยลงมาจากตึกหนึ่งไว้ได้ และรอดตายอย่างหวุดหวิด แต่อีกฝ่ายหนึ่งยังคงตามล่าเขาไม่หยุด เขาจึงตัดสินใจกระโดดลงจากดาดฟ้า และโชคดีที่อุปกรณ์ของเขาช่วยให้เขารอดมาได้อย่างปลอดภัย